เดี๋ยวเราไปที่เมียนมานะคะ เพราะว่าเมียนมาก็ค่อนข้างหนักเลย มียอดเสียชีวิตพุ่งไปถึง 3,000 แล้วนะคะ และคาดว่าถ้าไปนับยอดจริงๆเนี่ยน่าจะถึงหลักหมื่นเลยละค่ะ
โอ้
มียอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ100 ปีของเมียนมาคาดว่าน่าจะทะลุไปถึง 3,000 รายนะคะ ฝั่งขององค์กรด้านมนุษยธรรมก็เรียกร้องให้นานาชาติเร่งให้ความช่วยเหลือ ก่อนที่จะมีฤดูมรสุมจะมาถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ นี่นะคะนี่ก็เป็น เข้าใจว่าเป็นเสียงของประชาชนที่เขาลำบากนะคะ
แล้วก็ตะโกนนะคะว่าญาติตัวเองที่อยู่ใต้ตึกจะได้ยินไหม
ค่ะ
เขาคืออยู่ใกล้ชิดกับบริเวณที่ญาติเขาอยู่ใต้ภายในซากเหล่านั้นนะคะ
ค่ะ
นะ
เพราะว่าดูจากภาพความเสียหายก็ค่อนข้างหนักเลยนะคะ บริเวณศูนย์กลางแผ่นดินไหวในเมืองมันดาเลย์แล้วก็สกายก็ได้รับความเสียหายหนัก ประชาชนจำนวนมากยังคงต้องใช้ชีวิตนอนอยู่ริมถนนค่ะ ท่ามกลางขออภัยนะคะ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นลักษณะของกลิ่นของร่างที่ยังไม่ได้กู้ร่างออกมาจากใต้ซากปรักหักพัง อาหารน้ำสะอาดยารักษาโรคนี่คือขาดแคลนด้วยนะคะ นี่คือสภาพความเป็นอยู่ภาพจริงนะคะที่เมียนมานั่นเอง อาริฟนูผู้อำนวยการประจำเมียนมาขององค์กรแคร์บอกว่านี่เป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตไปอีกสำหรับเมียนมา โรงพยาบาลก็ล้นมือทีมกู้ภัยก็ยังต้องค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากปรักหักพัง มีทั้งความเจ็บปวดทั้งกายและใจจากเหตุการณ์นี้ที่จะยังคงอยู่อีกหลายสิบปีค่ะ แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่รุนแรง 7.7 แมกนิจูด เรียกว่าซ้ำเติมประเทศที่เขายากจนที่มีประชากร 53 ล้านคน ซึ่งต้องเผชิญกับสงครามกลางเมืองต่อเนื่องหลังการรัฐประหารเมื่อปี 2564 ที่ทำลายเศรษฐกิจและก็ประชาธิปไตยที่กำลังเริ่มตั้งไข่ด้วย โฆษกสหประชาชาติสเตฟาน ดูจาริกบอกว่าต้องรีบให้ความช่วยเหลือก่อนที่ฤดูมรสุมจะยิ่งทำให้วิกฤตร้ายแรงขึ้นไปอีก ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ถูกเปิดเผยล่าสุดก็มาจากรัฐบาลพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ผู้นำกองทัพเมียนมาก็แถลงว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการ 2,719 ราย ก็น่าจะทะลุ 3,000 ราย โดยมีคนบาดเจ็บ 4,500 คน สูญหายอีก 441 คน ส่วนใหญ่คาดว่าเสียชีวิตแล้ว ขณะที่บางองค์กรบอกว่ายอดผู้เสียชีวิตที่แท้จริงก็อาจจะสูงถึง 10,000 รายนะคะ
ขณะที่ UN เองก็เรียกร้องให้ยุติสู้รบกันก่อนค่ะ โดยสถานการณ์กู้ภัยนั้นถูกขัดขวางจากความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐาน และความไม่สงบในพื้นที่ต่างๆ จูลีบิชอปผู้แทนพิเศษ UN ประจำเมียนมาค่ะ ออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยุติการสู้รบทันที อนุญาตให้ความช่วยเหลือเข้ามาถึงในพื้นที่อย่างปลอดภัยด้วย โดยเตือนว่าการสู้รบต่อไปในพื้นที่ที่ประสบภัยจะทำให้มีการสูญเสียเพิ่มขึ้นอีก ประชาชนและรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติของฝ่ายต่อต้านก็ออกมากล่าวหากองทัพมินอ่องหล่ายว่ายังคงทิ้งระเบิดในบางพื้นที่หลังเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ขัดขวางการเข้าถึงความช่วยเหลือฉุกเฉินในพื้นที่นอกการควบคุมของรัฐบาลทหารอีกด้วยเยเลวัย 21 ปีค่ะเป็นชาวบ้านเมืองเชียงอูจังหวัดสกายก็บอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารัฐบาลทหารเมียนมาของมินอ่องหล่ายนั้นยังทิ้งระเบิด 5 ลูกลงในพื้นที่ใกล้กับหมู่บ้านคเวนะคะแต่ว่าไม่มีผู้ที่เสียชีวิต ทีนี้ประชาชนก็ยังฝังใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว มากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ยังมาเจอเขาเรียกว่าเป็นการซ้ำเติมกันอีก เยเลบอกว่าผู้คนไม่กล้าอยู่ในบ้านต้องนอนข้างทางพอได้ยินเสียงระเบิดก็ต้องหนีลงหลุมหลบภัยหากเกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกพวกเขาไม่มีทางที่จะวิ่งหนีได้ทันเลยมันทำให้ความรู้สึกไม่ปลอดภัยรุนแรงขึ้น Amnesty International ยืนยันว่าได้รับหลักฐานยืนยันการโจมตีทางอากาศใกล้พื้นที่กู้ภัยค่ะโดยโจฟรีแมนนักวิจัยเมียนมาของ Amnesty ระบุว่าคุณไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือด้วยมือข้างเดียวแล้วใช้มืออีกข้างทิ้งระเบิดได้ค่ะ
กลุ่มพันธมิตรภราดรภาพ 3 กลุ่มที่เป็นแนวร่วมกองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารก็ประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวเป็นเวลา 1 เดือนเมื่อวันอังคารนะคะ ก็เพื่อจะเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็วที่สุด สื่อของรัฐบาล MRTV บอกว่าพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เนี่ยเขาบอกว่ากองทัพได้หยุดการรุกแล้ว แต่กองกำลังชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มอาจฉวยโอกาสจากภัยพิบัติเพื่อเตรียมโจมตีพวกเขากำลังรวมพลฝึกฝนและเตรียมการโจมตีซึ่งเราก็ถือว่าเป็นการโจมตีเราและก็จะตอบโต้ตามสมควรคือมินอองไลน์เนี่ยเขาบอกระหว่างงานระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะรัฐบาลทหารประกาศไว้ทุกทั่วประเทศเป็นเวลา1สัปดาห์โดยจะลดธงครึ่งเสาในอาคารราชการจนถึงวันที่6เมษายนเพื่อแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียในครั้งนี้
นะคะก็ อย่างที่
ค่ะ
ทางฝ่ายของ UN ก็ออกมาเรียกร้องให้หยุดสงครามกันก่อนนะคะจะมามือข้างหนึ่งของความช่วยเหลือแต่มือข้างหนึ่งทิ้งระเบิดไปด้วยนั้นไม่ได้นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหวครั้งนี้นี่เป็นครั้งเลวร้ายที่สุด
ค่ะ
ในรอบศตวรรษของเมียนมาก็ว่าได้เลยนะคะมีประชาชนที่ไร้ที่อยู่อาศัยเป็นหลายพันคนเลยทีเดียวท่ามกลางกลิ่นศพใต้ซากค่ะ ขณะที่ทางฝั่งของรัสเซียยูเครนกันบ้างนะคะเห็นว่ารัสเซียนั้นขยับใหญ่อีกแล้วค่ะโดยปูตินประกาศเพิ่มการเกณฑ์ทหารอีก 160,000 นายค่ะหนุนกองทัพในช่วงที่สงครามกับยูเครนนั้นยังยืดเยื้อนี่ก็เป็นการระดมพลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 14 ปีนะคะ สำนักข่าว BBC รายงานว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซีย ได้ลงนามในคำสั่งเรียกเกณฑ์ทหารประจำปีค่ะ โดยปีนี้เพิ่มจำนวนไปถึง 160,000 นาย เป็นชายชาวรัสเซียอยู่ระหว่างอายุ 18-30 ปี นับเป็นการเกณฑ์ทหารที่มีจำนวนมากที่สุดตั้งแต่ปี 2011 หรือว่าในรอบ 14 ปีค่ะ นี่ก็เป็นความมุ่งมั่นของเครมลินนะคะ ในการขยายขนาดกองทัพอย่างจริงจังท่ามกลางสงครามยูเครนที่ยังไม่มีท่าทีที่จะยุติค่ะ การประกาศครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ปูตินเคยระบุว่ารัสเซียควรเพิ่มขนาดกำลังพลของกองทัพทั้งหมดให้แตะระดับ 2,900,000 นาย และเพิ่มจำนวนทหารประจำการเป็น 1,500,000 นายค่ะ เพื่อรองรับภารกิจป้องกันประเทศและความมั่นคงในระยะยาว พลเรือเอกวลาดิมีร์ ซิลียานสกี จากกองทัพรัสเซียค่ะ ออกมาย้ำนะคะว่าทหารเกณฑ์ชุดใหม่นี้จะไม่ถูกส่งไปรบในยูเครน แต่ปรากฏว่ามีรายงานก่อนหน้านี้ว่าทหารเกณฑ์บางส่วนถูกส่งไปร่วมแนวหน้าแล้ว ตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามเลยค่ะ แล้วก็มีทหารเสียชีวิตอีกด้วยในเขตชายแดน ทางนี้การเกณฑ์ทหารในรัสเซียจะมีปีละ2รอบนะคะ ก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง โดยในปีนี้การเกณฑ์ทหารฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึงนี้มีจำนวนถึง 160,000 นาย ถือว่าเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันกับปีก่อนเลยนะคะ ถึง 10,000 นายค่ะ แล้วก็น่าสังเกตว่ารัฐบาลรัสเซียนั้น ปรับเพิ่มอายุสูงสุดของผู้เข้ารับการเกณฑ์ด้วย คือสูงสุดเดิมนั้น 27 ปี ตอนนี้เป็น 30 ปีค่ะ คำสั่งดังกล่าวนี้นะคะ มีขึ้นขณะที่สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์กำลังพยายามที่จะผลักดันการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนกับรัสเซีย แม้จะเผชิญกับอุปสรรคทั้งจากฝั่งของเคียฟและมอสโก โดยเฉพาะจากประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน ซึ่งยังคงตั้งเงื่อนไขแบบสุดโต่งก็ว่าได้ในการเจรจาค่ะ การระดมทหารครั้งนี้จึงอาจเป็นสัญญาณว่ารัสเซียยังไม่คิดจะยุติสงครามในเร็ววันนั่นเอง
มาดูเรื่องของการพิจารณาจากกองทัพอิหร่านนี่ค่ะจากกองทัพอิหร่านนะคะที่เขากำลังพิจารณาในเรื่องของการโจมตีฐานทัพร่วมกับสหรัฐสหราชอาณาจักรในมหาสมุทรอินเดียค่ะ The Telegraph รายงานนะคะว่าผู้บัญชาการของกองทัพอิหร่านค่ะกำลังพิจารณาดำเนินการโจมตีเชิงรุกต่อฐานทัพร่วมระหว่างสหรัฐและก็สหราชอาณาจักรบนเกาะชาโกสในมหาสมุทรอินเดียที่อยู่ห่างจากอิหร่านประมาณ 2,400 ไมล์หรือถ้านับเป็นกิโลเมตรก็คือ 3,800 กิโลเมตรก็เพื่อตอบโต้แล้วก็ยับยั้งการโจมตีทางทหารจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เบนัมเบนทาเลบูนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอิหร่านจากมูลนิธิเพื่อการปกป้องประชาธิปไตย Foundation for Defense of Democracy ให้สัมภาษณ์กับ Fox News Digital ว่าศิลปะของการรับมือภัยคุกคามจากอิหร่าน คือการแยกแยะให้ออกว่าอะไรคือการขู่และอะไรคือความตั้งใจจริง เขาเสริมว่าการหลอกลวงเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อที่อิหร่านใช้เพื่อเสริมสร้างการยับยั้งไม่ให้ระบอบการปกครองที่อ่อนแอในเชิงกำลังต้องเข้าสู่สงครามแบบเต็มรูปแบบ โดยการขู่จะโจมตีทุกจุด ก็ระบบหวังว่าจะไม่ต้องต่อสู้ที่ใดเลย ทีนี้ Fox News เนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะยืนยันข่าวการเตรียมโจมตีฐานทัพอิเดโกกาเซียได้อย่างอิสระนะคะ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของอิหร่านเขาออกมาเตือนว่าเตหะรานอาจจะมีศักยภาพทั้งทางตรงและทางอ้อมในการโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐที่อยู่ไกลจากอิหร่านที่จำกัดพิสัยยิงขีปนาวุธนะคะ ไว้อยู่ที่ประมาณ 1,930 กิโลเมตร โดยมีรายงานว่ากองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลาม IRGC มีขีดความสามารถโจมตีได้ถึง 2,900 กิโลเมตร ด้วยขีปนาวุธคอรัมชา แล้วก็รุ่นพัฒนาใหม่ อย่างคอรัมชารอ4หรือว่าเคบา ซึ่งก็ยังไม่เคยมีการทดสอบแบบเต็มรูปแบบ อิหร่านยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถค่ะในการขยายพิสัยการโจมตีผ่านเรือพาณิชย์ หรือว่าเรือบรรทุกน้ำมันที่ดัดแปลงเป็นเรือรบ โดยเฉพาะการใช้ขีปนาวุธจากรัสเซียและจีน ซึ่งเคยใช้ในช่วงหลังสงครามอิรักอิหร่าน เบนัมเบนทาเรวูเนี่ยก็บอกว่ายังมีความเป็นไปได้ที่อิหร่านจะใช้ขีปนาวุธล่องเรือที่ซ่อนไว้ในตู้คอนเทนเนอร์จากเรือพาณิชย์ทั่วไปที่ไม่ได้ดัดแปลงเป็นเรือรบก็ได้ แต่อีกแนวทางก็คือการส่งมอบขีดความสามารถขีปนาวุธให้กับกลุ่มติดอาวุธพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮูตีในเยเมน ที่จะช่วยให้สามารถโจมตีได้ลึกลงไปในทางใต้มหาสมุทรอินเดียอีกราว 800 ไมล์ แม้ว่าแพลตฟอร์มโจมตีเหล่านี้จะกลายเป็นเป้าโต้กลับง่าย แต่ก็แสดงให้เห็นว่าอิหร่านมีตัวเลือกนะคะในการโจมตีได้ไกลกว่าที่หลายฝ่ายคาดไว้ และไม่กี่วันมานี้ทรัมป์ได้เพิ่มการข่มขู่อิหร่านอย่างชัดเจน โดยเตือนว่าจะมีความขัดแย้งโดยตรงหากอิหร่านไม่ยุติการสนับสนุนกลุ่มฮูตีหรือว่าชะลอแผนโครงการนิวเคลียร์ แล้วก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าสหรัฐเขาจะโต้อย่างไรถ้าเกิดการโจมตีทางทหารโดยตรง อาจจะนำไปสู่ความเสียหายใหญ่หลวงต่ออิหร่านโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากประสิทธิภาพการป้องกันที่เคยแสดงออก เมื่อจะต้องรับมือกับการโจมตีของอิสราเอล ในวันจันทร์ที่ผ่านมาอิหร่านเนี่ยไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติต่อคำขู่ของทรัมป์ค่ะ ว่าอันนี้เป็นการกระทำที่บ้าบิ่นและก็เป็นศัตรู และถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน รายงานของรอยเตอร์นะคะ เอกอัครราชทูตอิหร่านประจำ UN นายอาเมียร์ซาอีด อิราวานีบอกว่าเตหะรานขอเตือนอย่างหนักแน่นต่อความพยายามผจญภัยทางทหารใดๆ และจะตอบโต้กลับอย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว ถ้าสหรัฐหรือพันธมิตรอย่างอิสราเอลกระทำลุกรานอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดนหรือผลประโยชน์ของชาติค่ะ
อืม ขณะที่เกาหลีเหนือนะคะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ข้อตกลงความร่วมมือด้านอาวุธระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นค่ะบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่มุ่งสู่การสร้างอำนาจทางทหารของญี่ปุ่น และก็เพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคอีกด้วยค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกาหลีเหนือได้แสดงท่าทีคัดค้านอย่างรุนแรงต่อข้อตกลงล่าสุดระหว่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นในการร่วมผลิตขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่น AIM 120 ค่ะโดยระบุว่าเป็นการเพิ่มความเสี่ยงด้านความมั่นคงในภูมิภาคและเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าสหรัฐนั้นกำลังผลักดันญี่ปุ่นเข้าสู่เส้นทางการเสริมสร้างกำลังรบอย่างต่อเนื่อง ข้อตกลงดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะระหว่างการเยือนญี่ปุ่นของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐพีท เฮกเซตซึ่งได้มีการลงนามร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมญี่ปุ่นอีกด้วยเพื่อเร่งแผนการผลิตขีปนาวุธ AIM และก็พิจารณาความเป็นไปได้ในการขยายความร่วมมือไปถึงขีปนาวุธพื้นดินสู่อากาศในอนาคต สำนักข่าวกลางเกาหลี KCNA รายงานโดยอ้างคำกล่าวของรองอธิบดีกลาโหมของเกาหลีเหนือว่าความร่วมมือดังกล่าวเป็นการเคลื่อนไหวเชิงรุกและเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอื่นๆในระดับภูมิภาคพร้อมกับเตือนว่าการใช้อาวุธดังกล่าวในเครื่องบินที่มีบทบาทในภารกิจซ้อมรบในภูมิภาคนั้นจะยิ่งเพิ่มองค์ประกอบของความไร้เสถียรภาพในเอเชียและแปซิฟิกค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่สมแดงยังชี้อีกนะคะว่าสหรัฐกำลังเปลี่ยนแปลงศูนย์กลางยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงทางทหารของภูมิภาคโดยผลักดันให้ญี่ปุ่นมีบทบาทมากขึ้นในเชิงรุกพยายามฟื้นฟูภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นในฐานะมหาอำนาจทางทหารนับตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลกค่ะขณะเดียวกัน รัฐมนตรีกลาโหมเฮกเซตนะคะก็เน้นว่าบทบาทสำคัญของญี่ปุ่นในการต้านภัยคุกคามจากจีนตั้งหากนี่ความตั้งใจของสหรัฐนั่นเองในการลงนามตกลงเซ็นครั้งนี้นะคะโดยเฉพาะประเด็นความมั่นคงในช่องแคบไต้หวันซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหวและมีความเคลื่อนไหวของกองทัพจีนอย่างต่อเนื่องค่ะ
มาดูเรื่องของทรัมป์กันหน่อยนะคะ เห็นบอกว่าทรัมป์เขาจะเตรียมเก็บภาษีนำเข้าทั่วโลกใช่ไหมคะ
โอ้ในที่สุด
คืนนี้
นโยบายนี้ มาแล้วนะคะมาแล้วคือเขาปล่อยออกมาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเป็นทางการแค่บอกว่าจะเริ่มต้นขึ้น
2 เมษา
2 เมษา
ก็นับเป็นคืนนี้ใช่ไหมถ้าบ้านเขา
2 เมษาก็คือเมื่อวานนี้ 4 โมงเย็น
ค่ะ
ตี 3บ้านเราแต่รายละเอียดก็คือวันพรุ่งนี้
อืม ค่ะ
จะได้เห็นนะคะว่าไทยเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบเรื่องไหนบ้างนะคะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วไทยเราเนี่ยก็ได้ดุลการค้านะคะ
อืม อืม
สหรัฐก็เล็งไว้แล้วนะว่าเดี๋ยวจะใช้นโยบายนี้นะคะ Liberation Day หรือว่าวันแห่งการปลดปล่อยด้านเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
ใช้คำนี้เลย นี่ก็เป็นนโยบายของทรัมป์ในการตั้งกำแพงภาษีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐค่ะ ด้วยอัตราสูงถึง 20% ครอบคลุมสินค้านำเข้ากว่า 3.3 ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เตรียมประกาศใช้มาตรการขึ้นภาษีนำเข้าอย่างกว้างขวางในนโยบายที่ถูกเรียกว่าวันแห่งการปลดปล่อย Liberation Day นั่นเองนะคะ โดยจะมีผลบังคับใช้ทันทีในวันพุธ นะคะในพุธของเขานะคะ ก็คือ
ค่ะ
ช่วง 4 โมงเย็นนะวันพรุ่งนี้เนี่ยประกาศได้รับรายละเอียดอย่างแน่นอน แต่ณตอนนี้รายละเอียดยังไม่ชัดเจน ประกาศออกมาก่อนเลยนะคะ ในหมู่ของเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเนี่ยเขาคาดว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนโยบายภาษีที่แข็งกร้าวที่สุดของทรัมป์ซึ่งมีประวัติการผลักดันภาษีนำเข้าในแทบ ทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ ที่มองว่าเป็นปัญหา โดยอาจครอบคลุมสินค้านำเข้าจากทุกประเทศทั่วโลก รวมมูลค่าสูงถึง 3.3 ล้านล้านดอลลาร์ ตามข้อมูลของรัฐบาลกลางในปีที่ผ่านมานั่นเอง ทรัมป์เคยกล่าวว่าจะเริ่มจากทุกประเทศ ซึ่งสร้างความกังวลอย่างหนักให้กับนักเศรษฐศาสตร์ นักลงทุนนะคะนักวิเคราะห์ต่างๆ รวมถึงภาคประชาชนด้วยที่กลัวเหลือเกินว่าภาษีเหล่านี้จะสร้างผลเสียต่อเศรษฐกิจมากกว่าผลดีค่ะ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์มาร์คแซนดี้นะคะก็ออกมาบอกว่าหากทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีอัตรา 20% ทั่วโลก ชาติคู่ค้าตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีสินค้าสหรัฐกลับด้วยเนี่ยจะเป็นฝันร้ายสำหรับเศรษฐกิจอเมริกา โดยจะทำให้สหรัฐนั้นเสียงาน 5.5 ล้านตำแหน่งเลยทีเดียว อัตราว่างงานพุ่งขึ้นไป 7% GDP หดตัวลง 1.7% จากสูงสุดถึงจุดต่ำสุด และอาจเจอภาวะถดถอยหนักอีกด้วยค่ะ ขณะที่รองประธานฝ่ายนโยบายภาษีนางเอริก้ายอร์กก็บอกว่าไม่เคยมีประธานาธิบดีคนใดเสนอแผนภาษีที่กว้างขวางและก็รุนแรงเช่นนี้มาก่อน ทรัมป์เคยเก็บภาษีนำเข้ามูลค่ารวม 380,000 ล้านดอลลาร์ในช่วง 4 ปีแรก แต่แผนใหม่ครั้งนี้นะ อาจสูงถึง 10 เท่าของยอดเลยทีเดียว ขณะที่เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวบางคนนั้นก็ยังตกอกตกใจเลยนะคะ เมื่อทรัมป์ประกาศว่าได้ตัดสินใจแล้ว โดยไม่เคยแจ้งภายในล่วงหน้าทำให้หลายฝ่ายต้องเร่งประเมินผลกระทบด้านเศรษฐกิจและการเมืองอีกด้วย ก่อนวันประกาศวันแห่งการปลดปล่อยเนี่ยค่ะตลาดหุ้นสหรัฐนั้นดิ่งลงอย่างหนักเลย ความไม่แน่นอนเรื่องของภาษีกดดันตลาด แล้วก็สร้างความหวั่นไหวในหมู่นักลงทุนชัดเจนมากค่ะ แม้หลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ แต่ทางด้านของอธิบดีฝ่ายข่าวสาร คาโรลีน เลวิตก็บอกว่าทรัมป์นั้นทำเพื่ออนาคตของลูกหลานชาวอเมริกันต่างหาก และเชื่อว่านโยบายภาษีรวมถึงการลดกฎระเบียบ และลดภาษีจะช่วยกู้เศรษฐกิจในระยะยาว แม้นักเศรษฐศาสตร์จะไม่เห็นด้วยนะตอนนี้ก็ตาม นี่คือสูตรสร้างยุครุ่งเรืองของอเมริกา และการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการผลิตของชาติเลวิตกล่าวนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าทีมเศรษฐกิจของทรัมป์นั้นมีความเชี่ยวชาญ และก็มั่นใจในนโยบายที่ปล่อยออกมาด้วย พรุ่งนี้แหละค่ะ โลกก็จะจับตานะคะว่าทรัมป์จะเปิดฉากสงครามการค้า 2.0 อย่างเป็นทางการ มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ผลสะเทือนนี่จะลุกลามเบอร์ไหนนะคะ
ค่ะ ปิดท้ายที่ไทยนะคะ ที่ไทยก็เห็นบอกว่ารัฐบาลก็เร่งเจรจาแล้วก็ปรับกลยุทธ์ทางการค้า หลังสหรัฐเตรียมขึ้นภาษีที่คุณแววรายงานไปอย่างคุณวุฒิไกร รีวีรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าถ้าสหรัฐเขาดำเนินการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าสินค้าจากไทยเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อมูลค่าการส่งออกของไทย สูงไปถึง 7-8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ สินค้าที่อาจได้รับผลกระทบก็คือข้าวกุ้ง แปรรูป ยางล้อ รถยนต์ แล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์คุณพิชัยจุนหวิจารณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าการขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ของสหรัฐที่อัตรา 25% ก็จะส่งผลกระทบต่อการส่งออกชิ้นส่วนยานยนต์ของไทย โดยเฉพาะการส่งออกไปยังประเทศผู้ผลิตรถยนต์อื่นๆที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการนี้ นอกจากนี้ภาคเอกชนไทยสภาหอการค้าไทยก็เรียกร้องให้รัฐบาลค่ะ ก็คือจัดตั้งวอร์รูมเพื่อติดตามรับมือกับนโยบายการค้าของสหรัฐที่อาจส่งผลกระทบต่อไทยไทยยืนยันว่ามีแผนกลยุทธ์ในการเจรจากับสหรัฐนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกขึ้นภาษีและกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อประโยชน์ของประเทศ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของไทยก็คิดเป็น 18.3% ของการส่งออกทั้งหมด การดำเนินการมาตรการทางการค้ารอบคอบและเจรจาอย่างสร้างสรรค์ก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทางการค้า แล้วก็เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของไทยในอนาคตนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นภาษีเรื่องของการนำเข้ารถยนต์สำเร็จรูปนะคะ
ค่ะ
ในกลุ่มที่นำเข้ามาจากเม็กซิโก แล้วก็จากแคนาดา เพิ่มไป 25% จากฐานเดิมนะคะ
ค่ะ
คือเดิมทีเก็บ 2.5 เพิ่มมา 25 หมายความว่าก็จะเก็บ 27.5 นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเพิ่มจากฐานเดิมไหม แล้วก็อยู่ในรายละเอียดของสินค้าอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ